สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ของฮอน บ่แม่น Honda พี่น้องว่าผิดนะครับยามาฮ่านะครับ exciter นะครับสำหรับคันนี้นะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ได้พาเพื่อนๆไปดูแนวทางดูวิธีการปรับตั้งคลัตช์แล้วนะครับปรับตั้งอย่างไรให้ถูกวิธีก็ได้บอกไปแล้วนะครับอ่ะนะครับในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าทำไมนะครับคลัตช์ของเรามันถึงหมดเร็วในรถรุ่นนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านก็บ่นอยู่นะครับแล้วก็ใช้งานไปนานๆนะครับเวลาที่นะครับเราปล่อยคลัตช์แล้วรถไม่มีกำลังนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับทุกท่านนะครับเอานะครับก็นะครับก่อนที่เราจะไปทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ก่อนที่เราจะไปดูความหนาของผ้าคลัตช์นะครับทุกท่านแล้วผมจะเล่าอาการให้เพื่อนๆฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ทำไมนะครับในคลิปที่ผ่านมาผมถึงต้องได้ทำการรื้อชุดคลัตช์ออกมานะครับมาทำการปรับตั้งใหม่นะครับมันมีเหตุผลอยู่นะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับฟังดีๆนะทีนี้นะครับ ในกรณีที่ผมได้ทำการนะครับเปิดห้องคลัตช์ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลนะครับVR TZR TZM นะครับ RXZ นะครับแล้วก็ exciter R15 M slash เนี่ยนะครับ จะมีน็อตปรับตั้งคลัตช์อยู่ภายในห้องคลัตช์หรือว่าในชุดคลัตช์1ตัวนะครับก็ในคลิปที่แล้วคงได้ดูไปแล้วล่ะนะครับสาเหตุนะครับที่เราต้องทำการถอดออกมาทำการปรับตั้งนี่มาดูตรงนี้นะครับเมื่อนะครับรถเราใช้งานนานไปนะครับชามคลัตช์ตัวนอกเนี้ยนะครับตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับชามคลัตช์ตัวนอกนี้นะครับ มันมีแกนกระทุ้งคลัตช์ตัวหนึ่งยึดล็อกตายนะครับล็อกตายติดกันเลยนะครับนี่ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยนะครับ เป็นน็อตปรับตั้งแกนกระทุ้งคลัตช์นะครับแกนกระทุ้งคลัตช์ตัวสั้นนะครับมันก็ติดกันอยู่กับชามตรงนี้แหละนะครับนี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เมื่อไรก็ตามนะครับเมื่อไรก็ตามนะครับที่แผ่นคลัตช์ของเราเกิดอาการสึกหรอแผ่นคลัตช์หมดชามคลัตช์สึกนะครับอาจจะทำให้แกนกระทุ้งตรงนี้นะครับแล้วก็ชุดฝาคลัตช์ตรงนี้มันขยับเข้าไปข้างในนะครับพอขยับเข้าไปข้างในมันก็ไปยันกันกับลูกปืนแล้วก็แกนกระทุ้งคลัตช์ตัวในไม่มีระยะฟรีกลายเป็นรถมีอาการคลัตช์ยันนะครับคลัตช์ลื่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับพอรถเริ่มมีอาการคลัตช์ลื่นถ้าช่างเขารู้เขาก็จะทำการเปิดห้องคลัตช์ออกมาแล้วก็ทำการปรับตั้งน็อตตรงนี้นะครับเพื่อให้มันมีระยะฟรีเพื่อไม่ให้คลัตช์มันยันไม่ให้คลัตช์มันลื่นนะครับทุกท่านหมายความว่าในรถคันนี้นะครับมีการถอด ห้องคลัตช์ออกมาทำการปรับตั้งแกนกระทุ้งคลัตช์อันเนื่องมาจากแผ่นคลัตช์หมดดังนั้นนะครับวันนี้ผมจะวัดให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับแผ่นคลัตช์ใหม่ที่ผมไปซื้อมาเป็นเกรดของท้องตลาดเด้อนะครับเป็นยี่ห้อที่ไว้วางใจนะครับในพื้นที่ก็แล้วกันนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับแผ่นคลัตช์ที่ดีนะครับมันจะต้องมีความหนาที่ได้มาตรฐานนะครับค่ามาตรฐานของแผ่นคลัตช์ exciter นะครับอยู่ที่ 2.9 มิลลิเมตรถึง 3 มิลลิเมตรถึง 3.1 มิลลิเมตรนะครับ 2.9 ถึง 3.1 มิลลิเมตรแผ่นคลัตช์ที่ผมซื้อมานะครับถ้าเวอร์เนียผมบ่มั่วเด้อนะครับก็วัดได้ 3 มิลเป๊ะๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับก็วัดได้ 3 มิลอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับตอนนี้นะครับ 3 มิลเป๊ะนี่แหละครับพี่น้องนะครับอ่ะ นะครับหักความสึกหรอของ เวอร์เนียด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็แผ่นคลัตช์ยี่ห้อที่เคยที่เอามาใช้นี้นะครับไม่เคยมีปัญหาคลัตช์ล่อนนะ บอกไว้ก่อนนะครับทีนี้เรามาวัดดูนะครับแผ่นคลัตช์ของตัวรถที่เราทำการถอดออกมาที่ผมบอกว่าคลัตช์หมดนะครับมันดูยังไงนะครับมันดูตรงนี้นะครับทุกท่านนะครับแผ่นคลัตช์ที่ผมทำการวัดนี้ผมอ่านค่าได้อยู่ที่ 2.5 มิลลิเมตรเด้อทุกท่านนะครับประมาณนี้นะครับค่าพิกัดความสึกหรอเขาก็ให้อยู่ประมาณ 2.8 ประมาณนี้นะครับเพราะว่าค่ามาตรฐานอยู่ 2.9 นะครับ มันน่าจะสึกหรอได้อยู่ประมาณ 2.7 2.8 นะครับแต่ตอนนี้วัดได้ 2.5 นะครับซึ่งมันต่ำกว่าค่ามาตรฐานนะครับ แผ่นคลัตช์ที่บางนะครับมันจะทำให้ค่า K ของสปริงมันอ่อนลงนะครับแล้วทีนี้แผ่นคลัตช์แผ่นหนึ่งนะครับสมมุติว่ามันสึกหรอลงมาเนี่ยจาก 3 มิลเนี่ยสึกหรอลงมาแผ่นละครึ่งมิลนะครับคูณกัน 4 แผ่นก็ตกเข้าไป 2 มิลแล้วนะครับยังไม่รวมแผ่นเหล็กกับชามคลัตช์ตัวบนตัวล่างนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่าความแข็งของสปริงมันไม่พอทำให้เกิดอาการคลัตช์ลื่นได้นะครับเอานะครับแผ่นคลัตช์นะครับสาเหตุของแผ่นคลัตช์ที่นะครับหมดไวในรถตระกูลนี้นะครับสาเหตุก็เพราะว่าคลัตช์ต่ำนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านใดที่ชอบขับขี่รถนะครับปรับตั้งคลัตช์ต่ำๆฟังไว้สักนิดนึงนะครับเวลาที่ท่านกำคลัตช์หรือว่ากดคลัตช์เข้ามาเนี่ยคลัตช์มันจากไม่เต็มที่พอคลัตช์จากไม่เต็มที่มันก็ทำให้นะครับแผ่นเหล็กคลัตช์กับแผ่นคลัตช์มันวิ่งเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่เรากำคลัตช์นะครับมันจะเกิดการสึกหรอได้อย่างรวดเร็วนะครับทีนี้พอคลัตช์สึกหรอปั๊บนะครับมัน ชามคลัตช์มันขยับเข้าไปข้างในมันก็เลยทำให้ กระทุ้งคลัตช์มันยันกันพอแกนกระทุ้งคลัตช์มันยันกันทีนี้เกิดปัญหาขึ้นแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆก็คือคลัตช์เริ่มลื่นนะครับพอปล่อยไว้นานๆคลัตช์ก็ไหม้คลัตช์ก็หมดนั่นเองนะครับทุกท่านครับทีนี้เราก็จะมาทำการเรียงแล้วก็ประกอบแผ่นคลัตช์นะ ก่อนที่เราจะประกอบแผ่นคลัตช์ก็แผ่นเหล็กกับแผ่นคลัตช์ชโลมน้ำมันเครื่องมาก่อนนะครับทุกท่าน นะครับเวลาที่เราจะทำการประกอบนะครับเราใส่แผ่นคลัตช์เข้าไปก่อน1แผ่นนะครับแผ่นคลัตช์นะครับสามารถใช้ร่วมกับ exciter นี่ร่วมกับพวก KR NSR นะแผ่นคลัตช์แล้วก็ตามด้วยแผ่นเหล็กส่วนแผ่นเหล็กนี้ถ้าใครเอาหน้าเรียบเข้าก็เรียบเข้าให้เหมือนกันทุกแผ่นนะถ้าเอาหน้านูนเข้าก็เข้าให้เหมือนกันทุกแผ่นนะครับเพื่อนๆนะครับหน้าไหนก็ได้นะครับสำหรับแผ่นเหล็กแต่ขอให้เหมือนกันทุกแผ่นนะก็เรียงออกมาเลยนะครับแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็ก แล้วก็แผ่นคลัตช์นะครับนี่ก็เรียงเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ตามด้วยแผ่นเหล็กแล้วก็แผ่นคลัตช์แผ่นสุดท้ายนะครับทุกท่านนี่เราก็จะเรียงสลับกันออกมาแบบนี้นะครับ exciter นะครับ M slash มีแผ่นคลัตช์4แผ่นนะ แต่ถ้าเป็น R15 ผมจำไม่ผิดก็มีแค่3แผ่นนะครับทุกท่านบอกไว้ก่อนเลยนะ นี่พอเราทำการเรียงแผ่นคลัตช์เข้าไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทุกท่านนะครับสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยนะครับภายในรูเพลาตรงนี้นะครับภายในรูเพลาตรงนี้ข้างในนะครับมีแกนกระทุ้งคลัตช์แกนยาวอยู่นะครับ1แกนนะครับ แล้วก็นะครับตามด้วยเม็ดลูกปืนเนี่ยกำลังจะใส่เม็ดลูกปืนนะครับนี่นะครับใส่เม็ดลูกปืนนะครับเม็ดลูกปืนตรงนี้เป็นเม็ดใหญ่นะแต่ถ้าเป็น Y100 จะเป็นเม็ดเล็กนะครับทุกท่าน นะครับนี่ผมจะวางไว้เพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือเม็ดลูกปืนนะครับทีนี้ นะครับก่อนที่เรานะครับจะไปทำการประกบเสื้อคลัตช์ตัวนอกเนี่ยให้ทำการคลายน็อตออกมาก่อนนะครับคลายน็อตที่ใช้ปรับตั้งแกนกระทุ้งคลัตช์ที่อยู่ในห้องคลัตช์นี่แหละนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะอยู่ที่ฝาครอบเนี่ยนะครับนี่น็อตตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับนี่ นะครับ เนี่ยน็อตตรงกลางเนี้ยนะครับเบอร์10กับไขควงแฉกเนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องคลายน็อตเบอร์10แล้วก็คลายไขควงแฉกออกมาก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราประกอบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเราขัน น็อตเบอร์10ยึดสปริงมันแน่นทีนี้ถ้าเราอยากปรับตั้งคลัตช์เวลาเราขันเข้าไปคลัตช์มันยันมันจะคลายไม่ออกนะครับทุกท่านดังนั้นให้เพื่อนๆทำการคลายไว้ก่อนล่วงหน้าเลยก็แล้วกันนะครับค่อยทำการปรับตั้งคลัตช์ใหม่นะสำหรับวิธีการปรับตั้งเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกรอบนึงนะครับถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็ย้อนกลับไปดูคลิปของเมื่อวานได้นะครับทุกท่านนะครับอันนี้ผมจะขันยึดไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะอันนี้ขันเข้าไปแค่ชนสปริงนะครับ ยังไม่ได้ขันแน่นนะครับ ทุกท่านนี่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้หยอดน้ำยาล็อกเกลียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็นะครับยึดไว้พอเป็นแนวทางก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเอานะครับ ประแจแหวนเบอร์10นะครับ มาทำการคลายนะครับประแจแหวนเบอร์10มาคลายน็อตล็อกออก แล้วก็ใช้ไขควงแฉกนะครับ เป็นตัวปรับตั้งก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็โยกดูก่อนว่ามันมีระยะฟรีไหมนะครับ มีระยะฟรีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทุกท่านโยก ลูกเบี้ยวกดคลัตช์ฝั่งโน้นนะครับ ถ้ามันมีระยะฟรีเยอะหรือว่าระยะฟรีน้อยเราสามารถทำการปรับตั้งตรงนี้ก่อนได้นะครับ เป็นอันดับแรกนะครับคลายน็อตเบอร์10ออกนะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ นี่ใช้ไขควงแฉกนะครับ คลายออกมาก่อนแล้วค่อยหมุนเข้านะ เวลาเราหมุนเข้านะครับ เราหมุนเข้าไปจนสุดนะครับ พอหมุนเข้าไปจนสุดแล้วก็ให้คลายออกมานะครับ ประมาณ 2-3 เหลี่ยมน็อตนะครับ แล้วก็ล็อกน็อตเบอร์10นะครับเพื่อนๆ โดยปกติแล้วน็อตตรงนี้จะมีระยะฟรีอยู่ที่นะครับ 0.5 ถึง 1 มิลลิเมตรนะครับ ทุกท่านนะครับ เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าน็อตตรงนี้นะครับ มีระยะฟรีเราก็นะครับ ปรับตั้งไปก่อนตามที่บอกไปนะครับ ขันสกรูแกนกลางเข้าไปสุดแล้วก็คลายออกมาประมาณ 2-3 เหลี่ยมน็อต นะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะครับ แล้วทีนี้เราก็ไปโยกแกนกระทุ้งคลัตช์ดูนะครับ ในขณะที่เราโยกแกนกระทุ้งคลัตช์เราต้องเอาไขควงดันน็อตหัวแฉกตรงนี้ไว้ด้วยนะ เวลาที่เราดันน็อตหัวแฉกตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเราไปเอื้อมมือไปกดแกนกระทุ้งคลัตช์หรือว่าลูกเบี้ยวกดคลัตช์นะครับน็อตที่เราปรับตั้งเนี่ยมันจะมีระยะฟรีโยกเข้าโยกออกได้ เราสังเกตได้จากตรงนี้แหละนะครับว่าระยะฟรีที่เราปรับตั้งเนี่ยอยู่ในค่ามาตรฐานหรือไม่นะมีระยะฟรีอยู่ที่ประมาณ 0.5 มิลลิเมตรถึง 1 มิลลิเมตรนะครับ ทุกท่านนะครับ เราต้องมีระยะฟรีนะครับ เวลาตั้งคลัตช์ต้องมีระยะฟรีถ้าไม่มีระยะฟรีนะครับ เวลาแผ่นคลัตช์สึกหรอลงไปคลัตช์จะยันนะครับ จะทำให้คลัตช์ลื่นคลัตช์ไหม้แล้วก็เวลาที่นะครับเหล็กมันร้อนมันจะขยายตัวมันจะกลายเป็นคลัตช์ยันดังนั้นต้องมีระยะฟรี 0.5 ถึง 1 มิลลิเมตรนะครับทุกท่าน